สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้พบกับหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสาร เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ในปัจจุบันอุปกรณ์เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารช่วยทำให้เราติดต่อกันได้ง่ายขึ้น และทำงานต่างๆได้สะดวก รวมทั้งช่วยประหยัดเวลาในการเดินทาง เรามาดูกันเลยนะคะเด็กๆว่าอุปกรณ์การสื่อสารมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง จดหมาย จดหมายคือข้อความที่เขียนขึ้นเพื่อส่งสารจากคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่ง โดยการส่งผ่านบุรุษไปรษณีย์ โทรทัศน์ คือการถ่ายทอด เสียง และภาพจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง สาม โทรศัพท์คือการสื่อสารผ่านเสียง โดยปัจจุบันเมื่อเทคโนโลยีพัฒนามากขึ้น จึงสามารถสื่อสารแบบเห็นหน้าได้ เป็นยังไงกันบ้างคะ หน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้เด็กๆคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยเลยใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะเด็กๆอย่าลืมทำใบความรู้ที่คุณครูมอบหมายให้นะคะ แล้วให้ผู้ปกครองส่งภาพผลงานของตนเองมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแอมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ